ฮีโร่ พระเอกแนวกุ๊กกิ๊ก แน็คกี้ เดอะคอมเมเดี้ยนครับ
ผู้ชมที่ผมนับถือช่วยปรบมือให้หน่อยเป็นไร แน็กกี้ขอฝากหัวใจท่านอย่าเพิ่งได้ เกียรติชังลิเกจะโด่งเด่นดังถ้าหากท่านยัง นิยม
มาแล้วแน็กกี้มาแล้วแน็กกี้ออกแล้วจ้า แน็กกี้ออกแล้วแน็กกี้ออกแล้วแน็กกี้ออกแล้วจ้า
หากเมตตาแน็กกี้จะมาให้ดูหากอุ้มชูแน็กกี้จะอยู่คู่ใจ หากว่าคิดถึงติดตาตึงซึ่งข้างใน หากไม่คิดจริงใจ แม่มาไวๆแม่ มา
แน็กกี้มาแล้วแน็กกี้มาแล้วจ้า แน็กกี้มาแล้วแน็กกี้ออกแล้วแน็กกี้ออกแล้วจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องชาววัดเทียนภูวาด้วยนะครับผม กระผม แน็กกี้เดอะคอมเมดี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผม เราต้องขอแจกนะครับ
สมัคร
สปอนเซอร์นะครับผมที่อยู่คู่กับสองเทพบุตรสุดที่รักและก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมแขนงลิเกมายาวนานนะครับนั่นก็คือไวๆนะครับผมเส้นเหนียวนุ่มไม่อืดนะครับผม กลับไปบ้านนะครับ
อร่อยมากผมรู้จักไวๆตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับ
ใช่พี่ใช่ใช่
ใช่เพราะอยู่นานมากเลย
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครอบครัวอานะครับขอบคุณแม่นีด้วยนะครับผม
ไวๆ ครับผม
นะครับผม ใครอยากเอาไวๆนะครับผมมาเอาได้เลยนะครับ มาใครจะเอาครับ
ใครอยากได้ครับ
ให้เด็กดีกว่ามาให้เด็ก เด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า
ครับครับ
ไปลูก
นี่สายมือสายมือสายมือ
ไหน
สายมือสายมือ
เดินมา หน้างอเป็นประทูเลยฮะ
แจกแต่เด็กกูลูกนี้กูเอาลูกกูมาก็ดีแล้ว
น้องนายเดอะคอมเมเดี้ยนครับ
สวัสดีครับ เด็กเดินมาแล้ว
ไอ้หนูอายุอะไรไอ้หนู ใส่หมวกด้วยแหม สวยเชียวไอ้หนูเอ้ย โอ้แม่หมดแล้วสิไอ้เด็กสองคนนะครับ นะจ๊ะ เสียค่าเก้าอี้มาไหมเนี่ย เสียไหมเสียมาใช่ไหมอ่ะเอาไป
ฮัลโหล
สองซอง
คุ้มมากเลยกับค่าเก้าอี้
ไอ้หนูเสียค่าเก้าอี้ไหมลูก เสียเหมือนกันเหรอ
ไม่เสียแล้วมันจะเอา
เสียแม่เขานั่งอยู่นู่น
เสียไหมลูก
เสียเท่าไหร่อ่ะถามมันเสียเท่าไหร่
เสียเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
200
100เก้าอี้100
ไอ้เหี้ยเด็กชูสองนิ้วอ่ะ
2 นิ้วแบงค์50 2 ใบ